สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Thailand Report คนไทยในต่างแดน ผมธนสิทธิ์ปันตาครับ
ครับผมจำเริญวิริยกุลนะครับ
ครับ
เรามีข่าวสาระมานำเสนอ
ใช่ครับ
นะครับ มีเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับ
ครับ
ที่วันนี้คนไทยที่ในประเทศไทยและทั่วโลกนะครับ ชื่นชมยินดีนะครับ คือเป็นรายงานข่าวจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับคุณชุมพลเจริญเปี่ยมนะครับ
ครับ
ทีมงานของรายการนะครับ ได้ประมวลภาพ บรรยากาศที่ชาวไทยและอาสาสมัครช่วยหาเสียง ร่วมกันแสดงความยินดีกับพันโทหญิงลัดดา แทมมี่ ดักเวิร์ธนะครับที่ชนะการเลือกตั้งสสเขต 8 รัฐอิลลินอยส์เป็นหญิงไทยอเมริกันคนแรก
ครับ
แล้วก็เป็นหญิงอเมริกันเอเชียคนแรกนะครับที่ได้รับเลือกเข้าไปนั่งในสภาคองเกรสนะครับโดยมีมารดาและน้องชายร่วมแสดงความยินดีด้วยนะครับ ระหว่างที่มีการกล่าวขอบคุณ หลังจากรู้ผลชนะการเลือกตั้งนะครับ เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยในสหรัฐอเมริกาเป็นอย่างยิ่งเลยครับ
ครับ ใช่ครับผมสาระที่2นะครับไปที่ประเทศเยอรมนีนะครับพระครูประหลัดไพบูลย์กิจเจ้าวาดวัดสมเด็จเยอรมนีนะครับได้จัดงานทำบุญออกพรรษาตามประเพณีเช่นเดียวกันกับในประเทศไทยนะครับโดยพระสงฆ์ที่จำพรรษาที่วัดจำนวน6รูปได้ออกเดินบิณฑบาตเพื่อให้สาธุชนได้ตักบาตรเทโวโลหนะนะครับมีชาวไทยและชาวต่างประเทศไปร่วมทำบุญกันอย่างอบอุ่นท่ามกลางบรรยากาศแจ่มใสแดดออกแต่มีอากาศเย็นลงมากถึง5องศาเซลเซียสนะครับแต่ผู้คนก็ไม่หนีร่วมทำบุญตักบาตรกันอย่างคับคั่งอิ่มบุญกันทั่วหน้าเลยครับ
ครับนั่นก็เป็นสาระช่วงแรกนะครับ ช่วงต่อไปพบกับคนไทยไกลถิ่นและนาทีธรรมนาทีทองครับ
ครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขณะนี้นะคะดิฉันอยู่ที่เมืองโคโลญค่ะที่ประเทศเยอรมนีนะคะ ตอนนี้นะคะอยู่กับคุณทุเรียนเนียมชาวนาค่ะ ซึ่งเป็นเจ้าของร้านนวดแผนไทยชื่อดังนะคะ ชื่อร้านคาแอนโยกไทยมาสซาจค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> ค่ะอยากจะให้พี่เล่านิดนึงค่ะว่าเวลาเราเปิดร้านที่เนี่ยค่ะ ยากไหมคะกฎหมายที่เนี่ยค่ะ
ก็ยากอยู่แต่พอดีแฟนช่วยเหลือนะคะก็เลยไปได้
อืม ค่ะแล้วอย่าง เราจะเปิดที่เนี่ยค่ะต้องไปเรียนนวดที่เมืองไทยมาใช่ไหมคะ
จ้ะต้องไปเรียนนวดที่เมืองไทยแล้วก็ได้ใบมาแล้วก็ไปที่สตั๊ดนะคะหรืออำเภอ
อืม
ก็จะได้
ค่ะ อืมค่ะแล้วร้านใหญ่มากเลยค่ะมีหลายเตียงมากเลยใช่ไหมคะ
จ้ะทั้งหมดมี6เตียงแล้วก็เตียงนวดเท้าอีก2ก็รวมเป็น8จ้ะ
อืมค่ะอย่างลูกค้ามาที่เนี่ยค่ะเห็นว่ามีลูกค้าเป็นชาวต่างชาติแล้วก็ชอบนวดแผนไทยมากเลยใช่ไหมคะ
จ้ะส่วนมากก็เป็นชาวต่างชาติเขานิยมชอบนวดไทยนะคะแบบนวดแล้วเขาหายนะจ๊ะหายปวดหายเมื่อยหรือว่า
อืม
มีปัญหาอะไรก็ช่วยแก้ได้เยอะ
อืมค่ะงานเยอะขนาดเนี้ยค่ะมีเวลาไปช่วยงานชุมชนไทยวัดไทยต่างๆด้วยใช่ไหมคะ
ก็มีเวลาไปเวลาช่วง Wochenende หรือวันอาทิตย์นะคะเสาร์อาทิตย์นี่ส่วนมากจะหยุด
อืม ค่ะ
จะพักผ่อนเพราะว่าเราทำมาทั้งอาทิตย์แล้วก็พักผ่อนไปช่วยงานวัดบ้างอะไรนะจ๊ะ
อืมค่ะคนไทยนะคะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะคะก็มีกิจกรรมก็จะไปช่วยงานวัดต่างๆนะคะสำหรับวันนี้ทางรายการต้องกราบขอบคุณคุณพี่เป็นอย่างสูงนะคะขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใช่เลยโดนใจฉันเลย ใช่เลย ใช่เลย
เพราะมันคือ
ผู้ชายผู้ชาย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ CP Fresh Mart และ 7-Eleven
ลีโอ ตอลสตอยนักเขียนใหญ่ซึ่งมีชื่อเสียง ข้ามกาลเวลามาจนถึงทุกวันนี้ เคยเขียนปริศนาธรรมเอาไว้ว่าใครคือคนสำคัญที่สุด มีใครต่อใครหลายคนพยายามจะตอบว่าคนที่สำคัญที่สุดควรจะเป็นพ่อของเราแม่ของเราเจ้านายของเราแต่ตอลสตอยตอบว่าคำตอบเหล่านั้นผิดทั้งหมดในทัศนะของท่านคนสำคัญที่สุดคือคนที่อยู่ตรงหน้าของเรา หมายความว่าเรากำลังคุยอยู่กับใครก็ตาม เรากำลังติดต่อกับใครก็ตามคนคนนั้นคือคนสำคัญที่สุดทำไมเขาจึงสำคัญที่สุด เพราะนั่นอาจเป็นไปได้ว่าบางครั้งนั่นอาจจะเป็นการพบกันครั้งแรกและครั้งสุดท้ายระหว่างเรากับเขา ฉะนั้นโอกาสที่เราจะได้มาพบกันเช่นนั้นเป็นไปได้ยากมากทุกครั้งที่เรากำลังคุยกับใครเราควรจะให้เกียรติคนคนนั้นอย่างดีที่สุดเพราะเมื่อเราจากกันไปแล้วถ้าการพบกันครั้งนั้น เป็นการพบที่ประทับใจที่สุดความประทับใจนั้นจะอยู่ไปตราบนานเท่านาน
สนับสนุนโดย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน
จากสมุนไพรธรรมชาติอันล้ำค่า ผสานด้วยศาสตร์แห่งนวัตกรรมชั้นนำจากยุโรป เนรมิตความงามเพื่อรูปร่าง ผิวหน้า ผิวกายทรวงอก เส้นผม เส้นขน ตอบทุกปัญหาความงามของคุณ
แซมมี่แอนด์แซนดี้บิวตี้สปา นิยามแห่งความงามและสุขภาพครบวงจร มาตรฐานสากลโลก CIDESCO Excellence in Quality Excellence in Services.
ข้ามภูเขาลงทะเลหรือที่อยากจะไปไหน ฟ้าแสนกว้างแผ่นดินแสนใหญ่ความงดงามนั้นอยู่หนใด ปลดปล่อยใจ ไปตามความฝันแล้วฉันจะพาเธอบินไปเอง ไปจะไปกับฉัน
เอื้องหลวง สวัสดีค่ะ
แล้วฉันจะพาไป
ไปเที่ยวกับคนที่คุณรัก ไปกับเอื้องหลวงการบินไทย
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
ผู้ชายผู้ชาย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่าย CP โดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ CP Fresh Mart และ 7-Eleven
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขณะนี้นะคะดิฉันอยู่ที่สถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงเวียนนาประเทศออสเตรียค่ะตอนนี้นะคะดิฉันอยู่กับท่านปริฉัตร ลือไพบูลย์พันธ์ค่ะท่านเป็นอัครราชทูตค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะอยากจะให้ท่านเล่าเกี่ยวกับประวัติค่ะ
ค่ะก็จบการศึกษาจากคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ
ค่ะ
สาขาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
ค่ะ
หลังเรียนจบก็คือเข้ามารับราชการในกระทรวงการต่างประเทศเลยนะคะ
ค่ะ
งาน หลักๆเนี่ย ตั้งแต่แรกเข้ากระทรวงเราก็อยู่ที่กรมการเมืองนะคะรับผิดชอบเป็นเจ้าหน้าที่โต๊ะ
อืม
ไทยแคนาดาคือรับผิดชอบความสัมพันธ์ทวิภาคีไทยแคนาดาแล้วก็รับผิดชอบ
ค่ะ
ความสัมพันธ์ทวิภาคีระหว่างประเทศไทยกับประเทศในละตินอเมริกาบางประเทศนะคะหลังจากนั้นก็ได้รับการพิจารณาให้ไปประจำการต่างประเทศครั้งแรกที่ สถานทูตไทยที่กรุงวอชิงตันดีซีก็เหมือนเดิมค่ะก็คือรับผิดชอบงานความสัมพันธ์ทวิภาคีแต่รับผิดชอบงานทางด้านการเมืองกับงานองค์การระหว่างประเทศ
ค่ะ
ค่ะเมื่อครบกำหนดวาระประจำการก็กลับมาที่กระทรวงการต่างประเทศราชการที่ กรมอาเซียนนะคะก็อยู่ที่นั่น4ปีในช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่ไทยเนี่ยเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมคณะกรรมการประจำอาเซียนแล้วก็การประชุมประจำปีของรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนกับประเทศคู่เจรจานะคะ จบจากที่กรมอาเซียนก็ได้รับพิจารณาให้ไปประจำการที่สถานทูตไทยที่กรุงจาการ์ตานะคะก็รับผิดชอบงานอาเซียน ควบคู่กันไปกับงานการเมืองและก็งานเศรษฐกิจนะคะ ครบวาระประจำการก็กลับมา รับผิดชอบงานทางด้านการเมืองอีกครั้งหนึ่งนะคะรับผิดชอบงานความสัมพันธ์ ทวิภาคี ไทยออสเตรียไทย นิวซีแลนด์แล้วก็ไทยกับประเทศในแปซิฟิกใต้แต่ โดยเป็นหัวหน้าฝ่ายควบคุมดูแลกำกับดูแลเจ้าหน้าที่โต๊ะอีกครั้งหนึ่งนะคะอีกที่หนึ่งค่ะ
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อกรมจะมีการตั้งกรมการกงสุลเนี่ยก็ได้ขอไป เริ่มเปิดกรมนะคะเมื่อปี 2541 ก็เป็นชุดบุกเบิกว่าอย่างนั้นนะคะก็คือไปอยู่ที่กรมการกงสุลเป็นชุดแรก
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นะคะก็อยู่ที่นั่นที่กองตรวจลงตราและกิจการคนต่างด้าว
ค่ะ
นะคะ ก็อยู่ที่นั่น5ปี นะคะแล้วก็ได้รับพิจารณาให้ มาเป็นผู้บริการที่กอง สันติภาพ นะคะลดอาวุธและความมั่นคงที่กรมการระหว่างประเทศอยู่ที่นั่นอีก1ปีโดยที่ปีนั้นเนี่ยรับผิดชอบงานหลักคือเราเป็นเจ้าภาพไทยเป็นเจ้าภาพประชุม สมาชิกรัฐภาคีอนุสัญญาออตตาวา อยู่ได้ประมาณไม่ถึงปีอะค่ะก็ได้รับพิจารณาให้ไปประจำการที่ศาลกงสุลใหญ่ที่นครโฮจิมินห์ดำรงตำแหน่งเป็นรองกงสุลใหญ่นะคะ
อืมค่ะ
ก็คือเป็นรองหัวหน้าสำนักงานก็กลั่นกรองงานก่อนที่จะเสนอท่านกงสุลใหญ่แล้วก็รับหน้าที่เป็น
อืม
Head of Chancery คือเป็นงานแม่บ้าน
ค่ะ
นะคะที่นั่นค่ะอยู่ที่นั่น4ปีก็กลับมา
ค่ะ
เป็นลูกหม้อกรมการกงสุลอีกครั้งหนึ่งนะคะไปเป็นหัวหน้าสำนักงานหนังสือเดินทางบางนาได้ปีครึ่งนะคะก็ได้รับพิจารณาให้มาอยู่ที่สถานทูตที่นี่ค่ะที่กรุงเวียนนา
ค่ะ อืมค่ะ
ก็ช่วง3ปีแรกก็ทำงานกงสุลนะคะปัจจุบันก็ได้
อืม
รับผิดชอบเป็นหัวหน้ารองหัวหน้าสำนักงานนะคะก็เป็นอัครราชทูตก็ดูแลกลั่นกรองงานเข้าออกทั้งหมด
อืม อืมแล้วท่านอยากจะฝากอะไรสำหรับคนไทยที่มาทำงานที่เนี่ยค่ะเรื่องวีซ่าก็คือส่วนมากเขาได้วีซ่ามาทำงานหรือว่าวีซ่าท่องเที่ยวคะที่เขามาทำงานกัน
นะคะ คือในส่วนของ ประเทศในเขตอาณาของเราคือสโลวักสโลวีเนียเนี่ยในส่วนของสโลวักเนี่ยนะคะ
ค่ะ
คือในส่วนของสถานทูตเนี่ยดิฉันได้เขียนบทความนะคะ
อืมค่ะ
เพื่อแนะนำ
ค่ะ
กว้างๆแก่เขาด้วยนะคะว่าเขาต้องมาเผชิญกับอะไรเขาควรจะเตรียมตัวอย่างไร
อืม อา
ขณะเดียวกันเราก็มีตัวอย่างของสัญญาจ้างงานเพื่อให้เขาดูว่าอย่างเงี้ยเขาจะไม่เสียเปรียบ
อืม ค่ะ
นะคะ
อืมค่ะ
คือในส่วนของสองประเทศเนี้ยส่วนใหญ่จะเป็น แรงงานไทยเราก็จะมุ่งให้ความสำคัญทางด้านนี้แต่ในส่วนของออสเตรียเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องแรงงานเพราะส่วนใหญ่เป็นแม่บ้านเขาจะมีวีซ่าที่อยู่ที่นี่เขาจะได้รับอนุญาตให้ทำงานเพราะฉะนั้นก็แทบไม่มีปัญหาในการทำงานของเขาที่นี่
อืม อา อืม อืม ค่ะ
ค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นข้อคิดดีๆนะคะสำหรับวันนี้ทางรายการต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะขอบพระคุณค่ะขอบคุณชมเลยค่ะ
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
ผู้ชายผู้ชาย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่าย CP โดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ CP Fresh Mart และ 7-Eleven
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่าย CP โดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ CP Fresh Mart และ 7-Eleven
เข้าสู่ช่วงปฏิทินต่างแดนนะครับปฏิทินแรกเริ่มที่ไหนครับคุณอมฤต
ครับประเด็นแรกเริ่มที่ประเทศออสเตรียนะครับพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภานะครับจัดเสด็จพระราชดำเนินไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระกฐินพระราชทานนะครับแก่พระภิกษุสงฆ์ที่วัดไทยออสเตรียธรรมารามนะครับวันที่ 17 พฤศจิกายน เวลา 13:30 น. ณ ลาฟาเอลกาเซ่นะครับ 11 ถึง 13 1200 กรุงเวียนนานะครับขอเชิญชาวไทยเฝ้ารับเสด็จโดยพร้อมเพรียงกันพร้อมกันนี้ ทางวัดก็ได้จัด งานลอยกระทงด้วยในงานเดียวกันมีการแสดงของศิลปินนิกนิรนามและออสธนพงศ์ ส่งท้ายด้วยการประกวดนางนพมาศนะครับ
ครับปฏิทินที่2นะครับไปที่ประเทศออสเตรเลียครับนายพีรวิทย์สุวรรณประเทศกงสุลใหญ่ณนครซิดนีย์อัญเชิญผ้าพระกฐินพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมอบให้แก่นางสุธีราแซ่เต้ผู้ขอรับพระราชทานผ้ากฐินเพื่อทอดถวายณวัดป่าพุทธรังสีครับ
ครับผมนั่นก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจในวันนี้นะครับ
ครับ สำหรับท่านผู้ชมที่มีข่าวสารสาระน่ารู้อยากจะให้ทางรายการนำเสนอนะครับส่งมาได้ที่ thaioverseas1@gmail.com ครับ
เพราะวันนี้รับชมรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube นะครับพิมพ์ว่า Thailand Report ตามด้วยวันเดือนปีและรับชมได้ ทางช่อง Bangkok TV ในเครือข่ายเจริญเคเบิลทีวีซึ่งรับชมได้ทางอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ
ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วเราสองคนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน